ขอฉันหลบหลังรถก่อนได้ไหมคะ ฉันกลัวค่ะ
ก็ได้ค่ะ งั้นเรารีบไปกันดีกว่า ฉันจะไปส่งคุณในที่ที่ปลอดภัยที่สุด
หามันให้เจอนะพี่ งานเนี้ยถ้าเราได้ตัวนางนี่ไป เรายิ้มหวานแน่
มันอยากล้นหาที่เอง ต้องสำเร็จสิว่างานนี้ ถ้าแกจับตัวมันได้นะ ฉันมีรางวัลให้แกด้วย
จะตามมาทำไมวะ
นู้นมั้ง
เฮ้ย คุณคะ คุณคะ คุณช่วยฉันด้วยค่ะ
ฮะ
มีคนจะจับตัวฉันไปเรียกค่าไถ่ค่ะ
ฮะ นี่มันใจกลางเมือง กล้าทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันขอร้อง ช่วยฉันด้วยนะคะคุณช่วยฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฉันขอตั้งสติแป๊บนึง โอ๊ยใจเย็นๆนะคุณ ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง
ได้โปรดช่วยฉันนะคะ ถ้าคุณช่วยฉันอะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ลืมบุญคุณเลยค่ะ นะคะ นะคะ ช่วยฉันนะคะ เฮ้ย ไม่มาแล้ว
ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย เอางี้ เดี๋ยวแยกกันไป เดี๋ยวเอ็งไปงูนะ เดี๋ยวข้าไปงี้เอง
หามันให้เจอนะพี่ งานเนี้ยถ้าเราได้ตัวนางนี่ไป เรายิ้มหวานแน่
มันอยากล้นหาที่เอง ต้องสำเร็จสิว่างานนี้ ถ้าแกจับตัวมันได้นะ ฉันมีรางวัลให้แกด้วย
จริงนะพี่ งานเนี้ยฉันจะทำให้สุดความสามารถเลย
ไปได้แล้ว
เออพี่คะ
มีมีอะไรเหรอคะ
เออพอดีฉันหลงทางกับเพื่อนนะคะพี่พอเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆขาวๆบ้างไหมคะ
เออ ไม่เห็นนะคะ แต่ว่าคุณคุณว่าอยู่ตรงนู้นนะคะ แต่คือมันเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆวิ่งไปตรงนู้นเลยค่ะ นู่นนะคะตรงนั้นเลยค่ะ
ไหนอะ ไหน
ใช่ตรงนั้นเลยค่ะ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะตรงไปเลยค่ะ ออกมาได้แล้วคุณ
ขอบคุณมากนะคะคุณ
คุณไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันช่วยคุณเอง ฉันว่าเรารีบไปจากตรงนี้ดีกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
คุณไปนั่งข้างหน้ากับฉันไหม
อ๋อ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ขอฉันหลบหลังรถก่อนได้ไหมคะ ฉันกลัวค่ะ
ก็ได้ค่ะ งั้นเรารีบไปกันดีกว่า ฉันจะไปส่งคุณในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องกลัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆ ดูในกลุ่มลับดีกว่า อือหือ ว่าแล้วทำไมหน้าคุ้นๆเสร็จฉันแน่
ฮัลโหล
นี่คุณ ฉันเจอคนที่คุณตามหาแล้วนะ ฉันมั่นใจว่าใช่แน่
จริงเหรอ คุณรู้เหรอว่าฉันต้องการใคร แล้วคุณพร้อมจะส่งตัวมันมาให้ฉันไหม
โอเค เราเจอกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกัน
เป็นไงบ้างคุณไหวไหม
ไหวค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ถ้าโลกนี้มีคนแบบคุณอีกร้อยคนเนี่ย สังคมคงจะน่าอยู่ขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ สังคมจะน่าอยู่ขึ้น ถ้ามีคนอย่างพวกฉันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วคุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่มันสถานีตำรวจนี่คุณ อ้าว แล้วคุณพาฉันมาที่นี่ทำไมล่ะคะ
ก็พาคุณมาในที่ที่ปลอดภัยที่สุดไงคะ
ฉัน ฉันไม่ต้องการมาที่นี่ค่ะ เฮ้ยฉัน เฮ้ย พวกแกจะทำอะไรฉันเนี่ย บ้าหรือเปล่าจับฉันทำไม
ไม่เห็นแล้วอยู่ไหนอะ
ตรงนั้นนะคะ
หืมนางสารเลว แกหลอกฉันเหรอ
ใจเย็นๆนะคุณ ที่นี่คือที่ที่ดีที่สุดสำหรับโจรอย่างแก นี่ค่ะคุณ
มานี่ไป ปล่อยฉันนะ เดินไป ไปไปเดินไป
ขอบคุณมากนะหมวด ถ้าไม่ได้หมวดช่วยเนี่ยผมคงต้องตามล่านางนั่นอีกนานเลย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
พวกมันนัดส่งของกัน ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
นั่นสิคะ พวกมันทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรเลย
ชั่ว เลวพวกเลวพวกแกใส่ร้ายฉัน ปล่อยฉันไปนะ พวกแกไม่มีหลักฐาน แกอย่าทำฉันนะ พวกแกไม่มีหลักฐานอะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไป